มีขิงด้วย กินกับกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาป้ายยาพี่น้องอีกแล้วแหนมหนังหมูนะครับพี่น้องเป็นแหนมหนังหมูโบราณพร้อมเด้เฮ็ดเองนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนะครับพี่น้องได้สองก้อนโอ้บ่อยากสีนี่ข้างในก็จะมีพริกให้แบบนี้ด้วยนะครับ เป็นแหนมหนังหมูที่ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่นะครับพี่น้องเพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> แหนมหนังหมูโบราณนะครับพี่น้องผมจะบอกเดี๋ยวมาดูข้างในข้างในถุงนี่นี่นะครับโอ้หอมอืมไม่อยากให้ลองชิมเลยบ่อยากให้พี่น้องได้ลองกินลองชิมเลยนะครับย่านพี่น้องติดใจอ่ะเดี๋ยวจะแง้มหนังหมูให้ดูนะครับนี่หนังนี่ซอยมือเด้อพี่น้องเป็นเส้นๆเลยนะครับเป็นหนังหมูที่ซอยมือเด้อมาพี่น้องมานะครับหนึ่งถุงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีห้าร้อยกรัมเอาผู้ใดสายแหนมสายกับแก้มจัดไปพี่น้องห้ามพลาดนี่ลูกโดดก็มีให้จักหน่วยละสี่หน่วยโอ้หลายอยู่เด้อสี่หน่วยก็ <laughs> คิดอยากกินแหนมหนังหมูเจ้าของมื้อนี้ครับนี่มาพี่น้องพูดนะน้ำลายแตกท่าเลยหนังนี่ซอยมือนะครับซอยทุกทุกเส้นมาเริ่มพิธีกันอืมอืมคือเก่ามีขิงด้วยกินกับกันตัวนี้เป็นขิงอ่อนครับอืมอืมบะเข้าท่าปานเรือหนังหมูกันนิ่มนิ่มของแนวซอยเองกินตุ้มเดี๋ยวสิได้หลายนะครับพี่น้องอืม เป็นแหนมหนังหมูโบราณที่ ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี นะครับพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็เป็นสีแบบนี้เลย ขี้งอน แหนมกับลูกโดดนี่เข้ากันเลยดีนะครับ ซบก็แดงๆ <laughs> กินแล้วจังได้เห็น เอา สั่งเนาะพี่น้องเนาะ นุ่ม เปรี้ยวพอดี เก็บไว้เหิงไปได้ก็บ่ค่อยเปรี้ยวแห้งแหนมแบบนี้ครับ แซ่บผมมัก แหนมกับลูกโดดเนี่ย ทำกินข้าวต้องกินน้ำ คือว่าท่านพี่น้องมันเข้ากันครับ เข้ากันฮ้อนๆได้นี่ครับ กินมั่มกินแหนมนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บครับ ลงโต บ่แม่นหยังเลยพี่น้องคิดยาก คิดยากของแนวเราเคยกินเนาะ คือการกับน้องมวยมันมากินในส้มขี้ปลาช่วงนี้มากเพิ่นว่ามันเป็นช่วงยากนะครับพี่น้อง สองสามมื้ออยากสองสามมื้ออยากส้มขี้ปลาส้มไข่ปลาแซ่บมันนั่นก็ได้ คุยใส่เขา แหนมหนังหมูโบราณเนี่ย หากิน หากินแบบว่า แซ่บๆนี่ยากอยู่เด้อพี่น้องมันบ่คือ ส้มเนื้อส้มหมูหยังเฮาแบบนั้น ตัวว่าตัวนี้ มันจะมีแต่หนังหมูเลยนะครับเพิ่นถึงได้ซื้อแหนมหนังหมู หนังลายนะครับ กัดขิงสองสามต่อยลูกโดดสี่ห้าหน่วยเหือออกแล้ว <coughs> เลือดลมดีเพิ่นว่าครับ พระธาตุผมคือดึงดังดึงดังเด้เนาะ มีทิกเจอร์พร้อมเวลาเรากินกึดกึดกึดดีก็ยังนะครับ โอ้ คักคัก ตุ่มหนึ่งพอดี กินก็เข้าครับ อิ่มพอดีได้ผม เพราะว่ามันตุ้มใหญ่นะพี่น้อง แซ่บ แซ่บเลย กินก็เข้าแห่งแซ่บ ผมรับประกันแล้วว่าแซ่บไปเลย อีกจะคำ <laughs> อีกจะคำเพิ่นว่าติ เสียดายหนังหมูครับ นี่ โอ้คัก แซ่บหลาย สมใจอยาก นะครับพี่น้องเอา ฝากแหนมหนังหมูสูตรโบราณบ่าวแดงแน่นะครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องสู่ครูสู่คนนะครับผมผู้ใดอยากลองกินลองชิมนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุสุคนนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแม่มือเกิดได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ